เทคนิคดูรถว่าโดนอุบัติเหตุหนักมาไหมใน หนึ่ง นาทีค่ะ
สีสองชิ้นนี้ต้องสีตรงกันนะคะ และจุด mark สีน็อตต้องสีตรงกันด้วยค่ะ น็อตพวกนี้อาจมีรอยบ้างจากการถอด service นะคะ ส่วนน็อตที่ยึดฝากระโปรงห้ามมีรอยถอดนะคะ ส่วนพลาสติกชิ้นนี้ห้ามมีรอยแตกนะคะ เมื่อเปิดประตูคนขับมานะคะ ให้เอานิ้วลูบตรงช่องระหว่างตัวถังรถนะคะ ถ้าเกิดสักๆแสดงว่ามีการทำสีมานะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการสังเกตหรือว่าลูกค้าที่อยากจะเปิดใจซื้อรถมือสองนะคะ ในการสังเกตจุดน็อตรอยอาร์คต่างๆง่ายๆจากจูนวันนี้นะคะ ด้วยประสบการณ์ในวงการรถยนต์ของจูนนะคะ กว่า แปด ปีนะคะ ในอาชีพการขายรถยนต์ค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์นะคะ จูนก็มีการเรียนรู้การพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ ลูกค้าสามารถส่งรูปรถมาเช็คราคาประเมินราคากับเราได้ก่อนนะคะ หรือว่าอยากสอบถามเรื่องข้อมูลรถเรื่องการจัดไฟแนนซ์ค่ะปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ก็คือไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ ยินดีให้ข้อมูลแล้วก็พูดคุยก่อนได้นะคะ